สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมมดเจาะบอลไทยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่อง U23 นะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมพูดค้างไว้นะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ โดฮาครับที่ประเทศกาตาร์นะครับ แชมป์ก็เป็นทางด้านของโครเอเชียที่ชนะไป 2 นัดเสมอไม่มีเสมอนะเขาแพ้นัดหนึ่ง 6 คะแนนเพียงพอที่จะเป็นแชมป์นะครับ ส่วนเจ้าภาพกาตาร์ก็ จบอันดับ2นะครับ ที่ 3 ก็เป็นทางด้านของออสเตรเลียที่ 4 เป็น อียิปต์นะครับ แล้วก็ที่ 5 UAE ส่วนไทยเราจบอันดับบ๊วยนะครับ 3 นัดไม่มีคะแนนเลยนะครับ แต่ผลงานของน้องๆผมว่าสามารถต่อยอดไป ชุดใหญ่ได้หรือ ต่อยอดไป ชิงแชมป์เอเชียได้นะ ผมว่าหลายๆคนค่อนข้างที่จะมีศักยภาพที่ดีพอนะครับ ในภายใต้การคุมทีมของ นิชิกายะนะครับเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นนะครับ น่าจะเป็น Japan Way ที่ค่อนข้างดีนะครับ ที่ผมดูผมว่าวิธีการเล่นแล้วก็รูปแบบการเล่น ออกมาดีเลยนะครับ แฟนบอลหลายคนถูกใจชอบใจนะครับ แบบนี้ เล่นไม่กลัวนะครับ ในระดับเอเชียเราไม่กลัวทีมอื่นเลย จริง ๆ ผลงาน เกมรุกเราค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ผมว่ายังจบสกอร์ไม่คม แต่ก็ ฟุตบอลไทยจะมีเหมือนจะมีข้อเสียอยู่ก็คือบางทีพอเราไม่ได้แล้วเรามักจะมาเสียประตูกันเองมากกว่า นะครับ แล้วก็เรื่องความฟิตอาจจะต้องไปเพิ่มเติมกันนิดนึง เรื่องความฟิตช่วงท้ายเกมนะครับ อาจจะยังไม่พอนะครับ ส่วนน้องๆหลายๆคนอาจจะมีต่อยอดไปที่ชุดอาจจะมี โอกาสต่อยอดขึ้นชุดใหญ่ได้นะครับ โดยเฉพาะ คาคณะคำยกแล้วก็เสกสรรลาตี ที่เคยติดชุดใหญ่มาแล้วนะครับ คาคณะเนี่ยผมดู เขาเล่นผมชอบวิสัยทัศน์การเล่นเขานะครับ เป็นคนที่เล่นบอลด้วยวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับ แล้วก็ออกบอลดีเลี้ยงกินตัวได้นะครับสำหรับน้องคนนี้ผมว่าดูมีอนาคตเลย แล้วก็เดี๋ยวช่วงเดือนเมษาประมาณต้นเดือนนะครับ จะมีฟุตบอลรายการ U17 ชิงแชมป์เอเชียนะครับ เพื่อที่จะหาตัวแทน จากเอเชียไปแข่งขันฟุตบอลโลก U17 ด้วยนะครับ โควต้าเอเชียมีทั้งหมดโควต้าเอเชียทั้งหมดจะได้ 8 ทีมนะครับ แล้วก็แบ่งสายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนว่า ที่ เหมือนว่าเราจะต้องไปแข่งขันที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ อยู่สายเดียวกับอุซเบกิสถานซาอุดิอาระเบียแล้วก็จีนนะครับ นัดแรกจะเปิดหัวเจอกับทางด้านของอุซเบกิสถานนะครับ ในวันที่ 3 เมษายน ที่จะถึงนี้นะครับ ก็อาจจะเตะดึกหน่อยนะครับ เพราะว่าทางตะวันออกกลางก็ ช่วงเวลาบอลของเขาก็คือสำหรับบ้านเราจะดึกนิดนึงนะครับ เป็นแบบนี้ตลอดเลยถ้าไปเตะที่ฝั่งตะวันออกกลางนะครับ แล้วก็นัดที่2จะเจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับ ในวันที่ 7 เมษายน แล้วก็นัดสุดท้ายเจอจีนในวันที่ 10 นะครับ ก็เดี๋ยวมาตามเชียร์น้องๆกันนะครับ ผลงานใน อาเซียนที่ผ่านมาผมว่าน้องๆ U17 ก็เล่นไม่ได้แย่นะครับ ก็เล่นค่อนข้างดีเลย แล้วก็นักเตะค่อนข้างใจสู้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูชุดนี้กันว่าน้องๆจะสามารถ คว้าตั๋วไปฟุตบอลโลก U17 ได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมว่ามีโอกาสนะครับชุดนี้ ถ้าดูจากการแบ่งสายแล้วก็ผมว่าเรามีโอกาสนะครับ ก็อยากจะเห็นฟุตบอลไทยไปฟุตบอลโลกนะครับ ก็อาจจะต้องเริ่มจาก U17 ก่อนนะครับ เริ่มจากชุดเล็กแล้วก็ค่อยๆต่อยอดขึ้นมานะครับ เป็น step step ไป ก็เดี๋ยวรอมาลุ้นกันต้นเดือนหน้า ผมว่ามีโอกาสนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ ไทยลีก1แล้วก็ไทยลีก2กันหน่อยนะครับ เพราะว่า ทีมชาติก็ฟีฟ่าเดย์จบลงไปแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้าสู่โหมดสโมสรนะครับ เดี๋ยวไปว่ากันที่ไทยลีก2ก่อนดีกว่า ผมว่าไทยลีก2ค่อนข้างที่จะสนุกกับสำหรับโซนลุ้นเลื่อนชั้นแล้วก็ ลุ้นแชมป์ผมว่ามีโอกาสหลายทีมเลยนะครับ ทั้งอยุธยาแพร่ชลบุรีนะครับ แล้วก็รวมถึงดราก้อนปทุมวันนะครับ เหลืออีกไม่กี่นัดกันแล้วนะครับ คะแนนอาจจะห่างกันแค่1คะแนน2คะแนนนะครับ ยังไล่ตามกันอย่างสนุกอยู่นะครับ มาดูกันว่าโควต้า3ทีมจะเป็นของใคร จริงๆดราก้อนปทุมวันก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ตอนนี้มี46คะแนนจะตามหลังชลบุรี อยู่51คะแนนชลบุรีก็ยังอยู่ในโซนลุ้นแชมป์นะครับ อาจจะกลับขึ้นมาไทยลีก1ได้ภายในปีเดียว ผมว่าพวกเขา น่าจะทำได้นะครับ ส่วนอยุธยาตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ ที่เป็นจ่าฝูงอยู่ที่53คะแนน นะครับนำอยู่ ก็ถือว่าลุ้นแชมป์กันสนุกสำหรับไทยลีก2นะครับ ในปีนี้ ทั้งทีมเลื่อนชั้นทีมลุ้นแชมป์น่าจะสนุกเลยนะครับ มาดูไทยลีก1กันบ้างนะครับ บุรีรัมย์นะครับ แข่งไป 25 นัดมี 61 คะแนน ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหา อะไรนะครับ ที่จะทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ได้ เพราะว่าแต้มค่อนข้างจะห่างจากทรูแบงคอกนะครับ อันดับ 2 อยู่ ห่างกันอยู่ตอนนี้ก็ 7 คะแนนนะครับ กับการแข่งขันที่เหลืออีก 5 นัดนะครับ บุรีรัมย์ผมคิดว่าถ้าเก็บ 6 คะแนนได้ ชนะสัก 2 นัด ผมว่าก็น่าจะเพียงพอต่อการคว้าแชมป์แล้ว อันดับ 3 เป็น BG นะครับ ที่มีอยู่ 45 คะแนน แล้วก็ท่าเรือการท่าเรือนะครับ มีอยู่ 40 คะแนน แข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับ ส่วนท้ายตารางก็ขอนแก่นนะครับมี12คะแนนจมบ๊วยอยู่ก็น่าจะ ต้องกลับไปเล่นไทยลีก2อีก1ปีนะครับเสียดายเพราะว่าเคยขึ้นมาแล้วแล้วก็กลับลงไปแล้วก็ขึ้นมาอีกก็ปีนี้ก็น่าจะได้กลับลงไปเล่นไทยลีก2เหมือนเดิมนะครับนครปฐมนะครับอีก5นัดที่เหลือยังต้องลุ้นนะครับเพราะว่าอยู่รองบ๊วยนะครับอาจจะต้อง ลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับ แย่งพื้นที่กับทางด้านของระยองแล้วก็หนองบัวพิชยะนะครับ หนองบัวพิชยะผมว่าถ้าจะรอดจริงๆเลยก็น่าจะต้องมีสักประมาณ6คะแนน6คะแนนน่าจะปลอดภัยนะครับน่าจะได้ อยู่ในไทยลีก1ต่อไปนะครับ ส่วนแชมป์ไทยลีกก็อย่างที่บอกครับบุรีรัมย์ก็ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับสำหรับ ไทยแชมป์ไทยลีกปีนี้โปรแกรมการแข่งขันของสัปดาห์นี้นะครับก็จะลงแข่งขันกันครบทุกคู่นะครับคู่แรกก็จะเป็นวันนี้เลย วันศุกร์นะครับมีคู่เดียวนะครับทุ่มหนึ่งก็จะเป็นราชบุรีพบกับประจวบนะครับ แล้วก็จะเป็นวันเสาร์พรุ่งนี้มี4คู่นะครับก็จะเป็น ทางด้านของบุรีรัมย์พบระยองนะครับ โคราชเจอเชียงรายนะครับหนองบัวพิชยะเจอสุโขทัยแล้วก็เป็นอุทัยธานีเจอ BG นะครับ ในส่วนของวันอาทิตย์นะครับจะมีทั้งหมด3คู่นะครับคู่แรกจะเริ่มที่ลำพูนวอริเออร์นะครับพบการท่าเรือแล้วก็ ทรูแบงคอกนะครับเจอขอนแก่นยูไนเต็ดที่ตกชั้นไปแล้วนะครับส่วนนครปฐม ยังต้องการแต้มนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับที่จะต้องเรียกฟอร์มเก่งกลับมาเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็อาจจะมีฟอร์มหลุดออกไปบ้างนะครับก็ ถ้าจะลุ้นอันดับดีๆก็ต้อง หลังจากนี้ถ้าจะลุ้นอันดับดีๆก็จะต้องอาจจะต้องเก็บแต้ม ให้ได้มากหน่อยนะครับไทยลีก1สัปดาห์นี้ก็อาจจะไม่ได้เข้มข้นอะไรมากนะครับเพราะว่าดูแล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรให้น่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีเรื่องของกรรมการนะครับที่อาจจะต้องตื่นเต้นหน่อยทุกๆสัปดาห์นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับจะต้องมีดราม่าเรื่องผู้ตัดสินตลอดเลยนะครับไทยลีก ผมว่าความมันน่าจะอยู่ที่ไทยลีก2มากกว่าเพราะว่า เบียดแย่งแชมป์กันถึง3ทีมนะครับ3ทีมเลย น่าจะสนุกครับสำหรับไทยลีก2โอเคครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ไทยลีก1ไทยลีก2แข่งเสร็จอาจจะกลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับมาพูดถึงประเด็นหลังเกมกันหน่อยนะครับว่า มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ไทยลีก2ทีมไหนมีโอกาสคว้าแชมป์มากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องมดเจาะบอลไทยด้วยนะครับสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะนำข้อมูลข่าวสารฟุตบอลไทยให้มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยลีกแล้วก็ทีมชาติไทยนะครับยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ